ไปต่อเลยครับน้องฝนครับ
นี่คือ ไปดูยอดโควิดวันนี้ก่อนไหมคะ
ครับ
ไปดูยอดผู้ติดเชื้อโควิดนะคะในทีนวันที่ 16 มีนาคมอัปเดตเลยล่าสุดนะคะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 23,945 คนเป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศนะคะ 23,897 คนผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ 48 คนนะคะหายป่วยวันนี้ 23,339 นะคะหายป่วยสะสมอยู่ที่ 836,258 ค่ะป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 1,027,207 คนกำลังรักษาตัวอยู่นะคะ 221,972 คนเสียชีวิตเพิ่มวันนี้ 70 นะคะพี่ถนอม
เสียชีวิตเท่ากับเมื่อวาน ก็70เหมือนกัน
โอ้โหค่ะส่วนยอด
นะครับ
ATK นะคะวันนี้อยู่ที่ 24,059 คนด้วยกันนะคะมีการตรวจเชิงรุกนะคะ235 คนด้วยกันค่ะ
รวม ATK กับ
ผู้
RT-PCR 23,945 กับ 24,059
ค่ะ
ยอดรวมได้เข้าด้วยกันเนี่ย 48,000 กับ 4 คนนะครับ
โอ้โห
48,004 คนแล้วก็การตรวจ ATK นะครับ2คนติด1คน
เฉลี่ยแล้ว
49.11%
ค่ะ
นี่ตามนี้นะครับก็แปลว่าคนเสี่ยงสูงจึงตรวจพอตรวจปั๊บก็โอกาสติดสูงถึง 50% นะครับ
ค่ะ ค่ะ
49.11 ก็ตีเสียว่า 50 แล้วกันนะครับ
ค่ะแต่ว่า
มาดูตัวเลขของโลกหน่อยนะครับตัวเลขของโลกที่เป็นปัจจุบันวันนี้นะครับไปที่461ล้านกว่าคนนะครับติดเชื้อ
ค่ะ
เสียชีวิตกันทั้งโลก 6,072,083 ราย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดู21อันดับนะของประเทศที่ พบผู้ติดเชื้อวันนี้อันดับหนึ่งของโลกก็คือสหรัฐอเมริกานะครับที่ติดเชื้อกันแล้ว81ล้านคนจากประชากร331ล้านโดยประมาณนะ
ค่ะ อืม
ติดกัน81ล้านนะครับวันนี้ติดเพิ่มอีก
ค่ะ
17,596 เสียชีวิต607รายอินเดียอันดับ2 2,584 3บราซิลนะครับ 49,000 4ฝรั่งเศส 116,618 รายเสียชีวิต146 อังกฤษไม่รายงานวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเยอรมนีนะครับติดเชื้อรวมกัน 225,387 รายเสียชีวิต287อันดับ7รัสเซีย 36,000 อันดับ8ตุรกี 24,000 อันดับ9อิตาลี 85,288 เสียชีวิต180อันดับ10สเปน 9,000 นะครับ11อาร์เจนตินา 5,000 12เนเธอร์แลนด์ 52,000 13เกาหลีใต้ครับน้องฝนนะ
ค่ะ
362,328 ราย
อือหือ
เกาหลีใต้นะ 360,000นะ
ค่ะ ค่ะ
มากกว่านี้เนี่ย 380,000 กว่าคน
ค่ะ
ที่ขึ้นไปสูงสุดนะวันนี้ยัง 362,328 เสียชีวิต 293 อันดับ 14 อิหร่านนะครับ 3,200 อันดับ 15 เวียดนามอาเซียนของเราครับ 175,480 ราย เสียชีวิต 68 16 โคลัมเบีย 573 17 อินโดนีเซีย 14,000 18 โปแลนด์ 12,000 19 ญี่ปุ่น 35,846 เสียชีวิต 108 ราย อันดับ 20 เม็กซิโก 1,018 ราย และอันดับที่ 21 นะครับยูเครนไม่รายงานตัวเลขวันนี้นะครับ
ค่ะ
นี่คือตัวเลขที่เป็นราย
รายประเทศ
ประเทศ1 ถึง 21 ของโลกวันนี้นะครับ
ค่ะล่าสุดนะพี่ถนอมประเทศจีนนี่เขาประกาศล็อกดาวน์รอบใหม่แล้วนะคะ
ครับ จีนนะ
หลังจากที่จีนนะคะหลังจากที่พบตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นขยับตัวขึ้นคือตอนนี้เนี่ยมาตรการของเขาเนี่ยห้ามประชาชนออกจากที่พักแล้ว
ครับ
ตรวจโควิดเนี่ยในทีมทุกวันด้วยห้ามเดินทางเนี่ยออกที่พักหลังจากมีรายงานเนี่ยพบเยอะเลยนะคะไม่ว่าที่จีนแล้วก็ที่เซี่ยงไฮ้ด้วย ประกาศให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็น
จีนเขารายงานไหมตัวเลขว่าตอนนี้ถึงตอนนี้แล้วเขาติดเชื้อกันเท่าไหร่ในเมืองจีนนะ
ที่จีนนี่ยังไม่เห็นอัปเดตนะคะเนี่ย
เพราะว่าตัวเลขมันน้อยจนกระทั่งไม่อยู่ในอันดับนะ
ใช
คือ
่
ไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆนะมันก็เลยทำให้
ใช่ ก็
ไม่มีการถูกพูดถึง
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เราเคยมีการรายงานไปก่อนหน้านี้เนาะตั้งแต่ช่วงแรกๆติดเยอะ
ฟังได้ว่าจีนนะฝน ฟังได้ว่าจีนเนี่ยรอบนี้รอบมาตั้งแต่ปีนี้ติดมากกว่าปีที่แล้วอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเมืองจีนนะ
เขามีรายงานล่าสุดเนี่ยก็66คน นะคะ
เอาละรู้ละจีนเท่าไหร่นะ
มี ตอนนี้นะคะ
นี่ตัวเลขจีนอยู่อันดับ127โทษที
127
123ของโลกครับ
ค่ะค่ะ
ต่อจากจาเมกา
อ๋อ
แล้วก็ 124ก็แคเมรูน
ค่ะ
จีนเนี่ย123ของโลกเนี่ยติดเชื้อรวมกันแล้ว 122,456 ราย
ค่ะ
ทีนี้ที่ติดเชื้อใหม่ที่ฝนว่าล็อกดาวน์เนี่ย
อ่าฮะ
เขาติดเท่าไหร่รู้ไหมเมื่อวานที่รายงานวันนี้
1952ใช่ไหม อ๋อ
1,952 แล้วก็มันติดสูงสุดนะของจีนนะเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นก็10ราย20ราย50ราย
ค่ะ อันนี้ถือว่าสูงสุดอะ
4-50นี่ก็ตื่นเต้นก็ล็อกดาวน์ปิดเมือง
ปิดเลย
ตรวจกันทั้งเมืองอะนะ
ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยก็จะอยู่ในมณฑลจี้หลินซานตงซานซีนะคะแล้วก็พบรายงานผู้ป่วยด้วยในกรุงปักกิ่งนครเซี่ยงไฮ้จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็มีผู้ป่วยสะสมเนี่ยอยู่ที่
ครับ
120,500 รายด้วยนะคะ
ครับ ออสเตรเลียนี่ 47,000 นะ
ค่ะ
นี่ข้ามไปได้ยังไงเนี่ยพอมาไล่ดูจีนเนี่ยก็เลยมาเห็นลำดับที่12ของโลกเมื่อกี้นะ
ค่ะ
เกาหลีใต้นะ เมื่อกี้
ค่ะ
รายงานเท่าไหร่นะเกาหลีใต้นะ 300,000 กว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ตัวเลขล่าสุดเนี่ยนี่แบบดูแบบ real time ตอนนี้เลยนะล่าสุดเกาหลีใต้
อันนี้เป็น
400,725 รายครับ
เป็นหลักสี่แล้วนะ เมื่อสักครู่300,000 กว่า
400,725 รายอ่ะ
ค่ะ
นี่ตัวเลขล่าสุดตอนนี้นะครับ กับที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยนะครับอันนั้นคือรายงานตัวเลขเมื่อสักตอน
อืม
7 โมงเศษๆที่ผมเอามารายงานคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
แต่บัดนี้ 400,000 กว่าเมื่อเช้าเนี่ย
จาก 362,328
เมื่อเช้า 360,000 นี่ตอนนี้ 400,700 กว่า
โอ้โหก็ขึ้นกับแสนน่ะ 360,000 กับ 400,000 470,000ใช่ไหมคะ
นี่ตัวเลขวันเดียวนะแต่ว่าคนละช่วงเวลานะ
แสนกว่าแสน
มาณเวลาที่ 9:18 น.โดยประมาณ
ค่ะเมื่อพูดถึงจีนเนี่ยฮ่องกงก็เหมือนกันนะเขาก็พบผู้ป่วยรายใหม่พุ่งทะยานเกิน
นะครับ ครับ
30,000 กว่าคนต่อวันนะคะพี่ถนอม เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 3,500 กว่ารายด้วยกัน
ครับ
นะคะ
งั้นเราดูจากตรงนี้ก็ได้ครับทีมงานดูภาพของที่ศบคเขาแถลงเมื่อวานนะก็จะได้เห็นภาพนะครับว่าเกาหลี
ค่ะ ค่ะ เป็นชาร์ตใช่ไหมคะ
เป็นชาติ7วันนะ7 วันเกาหลีเมื่อวานนี้เนี่ย7วันเนี่ย2.1
อ๋อ
ล้านนะ
ค่ะ
เยอรมนีเนี่ย1.3 ล้านเวียดนาม1.2 ล้านฝรั่งเศส 460,000นะครับเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
440,000 อังกฤษ
อ๋อ
401,000 ญี่ปุ่น 370,000 รัสเซีย 360,000 อิตาลี 350,000 บราซิล 301,000 นะครับนี่ในรอบ7วันนะครับ
ออสเตรีย
ออสเตรีย 290,000 ออสเตรเลีย 203,000 สหรัฐอเมริกา
ออสเตรเลีย 203,000
202,000 แต่ว่าเสียชีวิตถึง 6,856 ในรอบ7วันนะ
ค่ะ
และฮ่องกงที่น้องฝนพูดมาสักครู่นี้
217,610 ราย
เสียชีวิตเท่าไหร่ล่ะ
โอ้โหเสียชีวิตต่อวัน 1,992 ต่อ 7 วัน
ไม่ใช่ต่อวันนี้ต่อ 7วัน ต่อ7วัน
1 สัปดาห์
ไอ้ที่ฮ่องกงต้องใส่ดาวเอาไว้ก็เพราะว่าตอนนี้เป็นที่จับตามองว่าไปพบเชื้อโอมิครอนสายพันธุ์ BA
สายพันธุ์ย่อย 2.2
2.2 ใช่ไหม
2.2
แล้วก็บอกว่าฮ่องกงติดเยอะแล้วก็เสียชีวิตเยอะเมื่อนับเป็นสถิติเนี่ยก็เลยทำให้เป็นที่กังวลกันว่า แล้วมันจะเป็นตัวใหม่ที่แรงขึ้นกว่าเดิมอีกไหมเพราะฮ่องกงติดเยอะและตายเยอะ
ค่ะ
ทีนี้ ยิ่งหมอสาธารณสุขของเราบอกว่าประเทศไทยก็พบแล้วอย่างน้อย4รายใช่ไหม
อย่างน้อย4 ราย
BA 2.2 เนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่ยืนยันเรื่องของความรุนแรงหรือความร้ายแรงของเชื้อตัวนี้
ยังไม่ยืนยันค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆเนาะ
ค่ะ
ใจเย็นๆแต่เราก็ไม่ควรจะประมาทศึกษาเรียนรู้กันไป
คือเขาบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตสูงขึ้น เหมือนในฮ่องกงหรือไม่นะคะส่วนเขาตั้งข้อสังเกตว่าที่ฮ่องกงพี่ถนอมส่วนใหญ่นะพบผู้ป่วยในกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ
ที่ไม่ฉีดยาด้วย
ใช่ใช่
อันนี้เขาให้ข้อสังเกตอย่างนั้นนะเป็นการรายงานออกมาจากที่
ใช่ ใช่ใช่
สำนักข่าวของฮ่องกง
ครับเดี๋ยวขอแทรกนิดหนึ่งคุณพี่มาลัยสิงหาแก้วนะครับดูรายการเราอยู่ที่นครสวรรค์บอกว่าคุณน้อมสัญญาณดูไม่ได้เลย
นะคะ อ้าวเหรอฮะ
สัญญาณไหนครับจาก Facebook หรือจากโทรทัศน์ครับ คุณผู้ชมช่วยดูให้นิดหนึ่งนะสัญญาณการรับชมเป็นไงบ้างนะครับช่วยตอบมาทาง
Facebook
Facebook ไลฟ์สดของเราหน่อย
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ทางฝ่ายเทคนิคเนี่ยจะรีบติดต่อดำเนินการแก้ไขนะครับ นี่ก็คือตัวเลขแล้วก็ไปดูตัวเลขของผู้ที่รักษาตัวอยู่เมื่อวานนี้นะครับจำนวน
คุณ
21,436 รายในทุกระบบที่รักษาอันนี้ตัวเลขผู้ที่รักษาอยู่ก็ลดลงนะเพราะว่ามีผู้หายป่วยนี่ออกมามากขึ้นไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ 19,000 นี่หายออกมา 24,000 อย่างนี้นะครับคนเข้ากับคนออกในคนออกมากกว่าคนเข้าเพียงแต่ว่าคนที่เข้าไปแล้วนอนสะสมไง
อืม ค่ะ
ถูกไหม มันคือนอนอยู่หลายวันน่ะ
ป่วยสะสมใช่ไหม
ป่วยสะสมใช่มันทำให้เรายอดค้างอยู่ที่โรงพยาบาลอีกเยอะ
ค่ะ
ไปดูแนวโน้มของเส้นกราฟก็จะเห็นนะครับคุณผู้ชมครับว่า
ค่ะ
ทิศทางของการติดเชื้อในประเทศไทยของเราเนี่ยผู้ป่วยที่ปอดอักเสบนะก็สูงขึ้นนะดูเส้นกราฟช่องแรกนะครับด้านบนสุดนะเส้นแรกนะ ก็สูงนะครับแม้จะไม่สูงมากแต่ก็ถือว่าสูงขึ้นนะครับสูงไปตามอย่างน้อยก็สัดส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเส้นกราฟช่องแรกเหมือนกันด้านล่าง
อ๋อ
นะครับส่วนผู้เสียชีวิตก็ เพิ่มขึ้นเหมือนกันแม้จะเคยพุ่งไปอยู่ครั้งหนึ่งกี่รายฝนนะที่ขึ้นไปสูงสุดเนี่ย70กว่าใช่74นะ
74 ราย
ขึ้นไป 74ที่ขึ้นโดขึ้นไปสูงสุดจะจุดสีดำนั่นนะ
ค่ะ
แล้วก็ตกลงมาก็วันนี้กับเมื่อวานก็อยู่ที่70 ใช่ไหมครับ
70 ลดลงมานิดหน่อย
แล้วก็ติดเชื้อรายวันนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นแบบนี้ก็ค่อนข้างเกือบจะตรงแล้วนะ
ค่ะ
ก็ถัวๆนะถัวๆนะวันนี้ก็จะกลับมาเพิ่มจุดขึ้นบนอีกนิดหนึ่งนะครับวันนี้
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ครับ
ผู้เสียชีวิตเมื่อวาน70 ราย
ครับ70 รายนี้เป็นชาย38หญิง32คนไทย67นะเยอรมัน 1อังกฤษ1นะครับ
จีน 1 จีน1ด้วยนะคะ
นะมีจีน1ด้วยนะครับ
ใช่ แล้วก็ค่าเฉลี่ยก็คืออายุ ค่าที่สูงสุดก็คือ77ปีนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 33-98 ปีนะคะ ใน7วันเนี่ยพบเชื้อวันที่เสียชีวิตเนี่ยมี4ราย
ครับ
ส่วนอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ย56รายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 80% อายุน้อยกว่า60ปีเนี่ยมีโรคเรื้อรัง12รายคิดเป็น 17% ไม่มีประวัติโรคเรื้อรัง2รายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 3% นะคะรวมๆแล้ว 97% ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยนะคะที่พบก็คือเป็นโรคมะเร็ง3รายโรคไต18รายโรคอ้วน7รายหลอดเลือดสมอง9รายหัวใจ17รายติดเตียง2รายนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็ติดเชื้อจากคนรู้จัก28รายคนในครอบครัว9รายพื้นที่ระบาด8รายเรือนจำ1รายด้วยกันนะคะ ส่วนจังหวัดนะคะพบที่กรุงเทพมหานครนะคะ13รายด้วยกันนะคะส่วนปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐม12รายอุบลราชธานีบุรีรัมย์นครราชสีมา101ขอนแก่นสกลนคร9ราย ที่เหนือเชียงรายตากแพร่พิษณุโลก5รายภูเก็ตปัตตานีกระบี่พัทลุงนครศรีธรรมราชนราธิวาส14ราย ส่วนชลบุรีราชบุรีลพบุรีระยองนะคะสิงห์บุรีสมุทรสงครามปราจีนบุรีกาญจนบุรี17รายด้วยกันนะคะ
ครับ ไปดูวันนี้ข้ามรายภาคไปหน่อยนะไปดูภาพรวมเลยนะครับ10 อันดับของประเทศที่ติดเชื้อกันนะครับภาพนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ภาพนี้กรุงเทพเนี่ย
กรุงเทพมหานคร
2,904 รายนครศรีธรรมราช 235 รายชลบุรีลดลงมาจากพันนะเหลือ 888 สมุทรปราการ
ค่ะ
814 สมุทรสาคร 593 พระนครศรีอยุธยา 574 นครราชสีมา 569 นนทบุรี 541 นครปฐม 464 และปทุมธานี 446 นะครับและวันนี้ก็คือวันแรกที่การรักษาพยาบาลจะเป็นไปตามสิทธิ์และ
ค่ะ
UCEP Plus
UCEP Plus เขาเรียก
ซึ่ง
UCEP Plus
เป็นการรักษาฟรีใช่ไหมยังไงครับฝนครับดูตามช่องนี้นะตามตารางกล่องนี้นะ
ค่ะ กล่องนี้เห็นชัดเลยแบ่งเป็น3โซนด้วยกันสำหรับการรักษาในกลุ่มผู้ป่วยในโซนสีต่างๆนะคะผู้ป่วยสีเขียวที่มีอาการนะคะ
ครับ
ไม่มีอาการมีไข้อุณหภูมิ 37.5 องศาขึ้นไปลิ้นไม่รับรสจมูกไม่รับกลิ่นไอมีน้ำมูกเจ็บคอตาแดงผื่นถ่ายเหลวรักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองราชการประกันสังคมประกันสุขภาพสิทธิประกันสังคมทำงานต่างพื้นที่ก็เข้ารักษาในโรงพยาบาลเครือข่ายได้นะคะการรักษาเนี่ยก็มีทั้งกักตัวที่ผ่านนะคะ
ที่บ้านกักตัวที่บ้าน
ที่บ้านแล้วก็กักตัวใน CI ชุมชนหรือว่า
ชุมชน
Hospital นะคะแล้วก็เข้าโครงการเจอแจกจบที่หน่วยบริการใกล้บ้านด้วยนะคะส่วนผู้ป่วย
นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะย้ำตรงนี้นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้ตั้งแต่วันนี้16มีนาคมนะครับ
เริ่มวันนี้วันแรก
ยูเซปรักษาฟรีทั้งหมดยังฟรีอยู่นะ
ยังฟรีอยู่
ถ้าท่านเป็นผู้ป่วยสีเขียวยังไงถึงจะเรียกว่าสีเขียวดูตามรายละเอียดตามนี้เลยนะกล่องนี้นะ
ไม่มีอาการ
ครับมีไข้อุณหภูมิ 37.5 องศาขึ้นไปคือก็เล็กน้อยนะ
น้อยมากอะค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย ท่านมี สิทธิ์รักษาอยู่ที่ไหนให้ไปที่นั่น
รักษาพยาบาลตามสิทธิ์
มีสิทธิ์รักษาที่ไหนให้ไปที่นั่น
ค่ะ
ยกเว้นว่าไปทำงานต่างพื้นที่ สมมุติว่าอยู่กรุงเทพบัตรทองอยู่กรุงเทพแล้ววันนี้เกิดไปอยู่ที่บ้านญาติบ้านพี่น้องหรือกลับบ้านไปที่เชียงใหม่
ไปปทุมขึ้นมา อ่ะเชียงใหม่อ่ะเชียงใหม่
กลับไปสงขลากลับไปอุบลราชธานี ก็เข้ารักษาถ้าบัตรทองก็เข้าโรงพยาบาลบัตรทองได้เลยตามเครือข่าย
ตามสิทธิ์ ค่ะ
ถ้ามีประกันสังคมก็เข้าโรงพยาบาลประกันสังคมได้เลยตามเครือข่ายก็คือว่าถ้าสมมุติเราวันนี้ไปเกิดไปอยู่ที่อุบล
ค่ะ
แล้วก็บัตรประกันสังคมเรามีประกันสังคมแล้วโรงพยาบาลประกันสังคมอยู่กรุงเทพ
ติดโควิดขึ้นมา ค่ะ
แล้ววันนี้เราไปที่อุบล
ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าที่อุบลมีโรงพยาบาลประกันสังคมอยู่ชื่อโรงพยาบาลอะไร
ค่ะ
เข้าที่นั่นได้เลย
ค่ะ
อันนี้เขาที่เรียกเป็นเครือข่ายเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็วิธีการพอเข้าไปติดต่อ รับการประเมินแล้วเนี่ยนะครับก็คือรักษาตัวที่บ้านถ้าอยู่บ้านไม่ได้ก็ไปอยู่ใน CI ชุมชนหรือ Hospital ที่เขาจัดให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือไม่ก็รับยาไปทานที่บ้านเลยนะครับเจอแจกจบนะนี่คือมาตรการสีเขียว
ค่ะ สีเขียวอ่ะ
สีเหลือง
ส่วนสีเหลืองอาการนี่จะมียังไงบ้างก็คือแน่นหน้าอกหายใจลำบากหายใจเร็วหายใจเหนื่อยปอดอักเสบ ถ่ายเหลวมากกว่า3ครั้งต่อวันเด็กมีอาการหายใจลำบากซึมนะคะแล้วก็ ดื่มนมหรือว่าทานอาหารได้น้อย กลุ่ม 608 หรือว่าผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังหญิงตั้งครรภ์อ้วนน้ำหนักเกิน 90 กิโลกรัม
ถ้ามีอาการดังกล่าวนี้
ใช่
จะเข้ารับการรักษา
ฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์เหมือนกัน UCEP Plus รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชน เหมือนกันเลย
นะ ไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิของเราหรือจะไปโรงพยาบาลไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
UCEP Plus นะครับ
ค่ะ
ติดต่อสปสช1330กด14นะครับวันนี้ขอรับเตียงติดต่อสปชฉุกเฉินนะ
ค่ะ
1669นะครับแล้วก็กรมสบส1426ขอรับเตียงในระบบ1330สอบถามสิทธิ์ UCEP Plus 02 872 1669
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเป็นสีแดง
สีแดงอาการอย่างไรนะคะ สีแดงหอบเหนื่อย พูดไม่เป็นประโยคขณะสนทนา
ครับ
แน่นหน้าอกหายใจเจ็บหน้าอก ปอดอักเสบรุนแรง มีอาการช็อก มีภาวะโคม่า ซึม มีอาการไข้สูงกว่า 39 องศาเซลเซียส นานกว่า 24 ชั่วโมง นานกว่า 1 วันนะคะ ค่าออกซิเจนเนี่ยน้อยกว่า 94% รักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์หรือว่า
ครับ
UCEP Plus รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนเช่นเดียวกัน
อันนี้เหมือนสีเหลืองเลยนะ
ค่ะ
เหมือนเหลืองนะแต่อาการจะต่างกันนิดหนึ่งอาจารย์นี้จะหนักกว่า
หนักกว่า ค่ะ
ใช่ไหมถ้าดูสิทธิการรักษานี่เหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมคือไปตามสิทธิ์ของตัวเองได้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้ก่อนเลยฉุกเฉินเร่งด่วนจำเป็น
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วถ้ามีปัญหายังไงก็1330กด14ขอรับเตียงจากสปสช.หรือติดต่อสพช.สายด่วนเนี่ยนะครับ1669นะครับติดต่อกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสบส1426 ขอรับเตียงในระบบ1330เหมือนกันแล้วก็สอบถามสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
UCEP Plus 028721669 คุณผู้ชมครับท่านดูตรงนี้แล้วเนี่ยนะท่านเอามือถือถ่ายไว้เลยครับให้อยู่ในมือถือเก็บไว้ทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แน่หรอกครับอาจจะเป็นตัวเราหรือพี่น้องของเราหรือคนที่เรารู้จักจะได้แนะนำช่องทางแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างเนี่ยแถบสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยนะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน นะครับเก็บคลิปถ่ายภาพนี้เอาไว้เอามือถือถ่ายไว้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับคุณผู้ชมครับ
อืม
เอาละครับนี่ก็เรื่องของโควิด -19 เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มเติมกันนะครับ